ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Ark Survival Evolved กันนะครับผม ไม่ใช่ Ark Survival Accent เลยนะครับผม นี่คือ Evo นะครับผมต้นฉบับเลยครับผม ก็ผมจะให้ดูครับผมจะลง mod อะไรบ้างก็มี Awesome Teleport นะครับผม แล้วก็ Appetizer แล้วก็ Ultra Stack ครับผมกด Deck Recovery ครับผม อันนี้ขี้เกียจที่จะตามไปเก็บที่ศพนะครับผม เพราะว่าบางทีศพ พวกไดโนเสาร์ที่ค่ายเรามันก็กินศพเราไปแล้วก็แบบไอ้แท่งเขียวๆบนฟ้ามันก็ไม่ขึ้นนะครับผม ส่วนนี้เพชรอิดก็ผมผมเป็นคนที่รักสัตว์นะผมHunter Trap นะครับผมก็เป็นกับดักสำหรับแบบนักล่าครับผมรู้ผมจับจิกเกโตเนี่ยมันไล่ผมเงี้ยผมก็วางกับดักเลย วางกับดักอย่างง่ายๆเลยนะครับผม ส่วน Dino Storage ก็เผื่อผมจับไดโนเสาร์ที่ไกลๆจากบ้านอย่างเงี้ยถ้าผมจะเอากลับบ้านไง ก็ใช้โปเกบอลนี่ครับผม <laughs> โปเกบอลส่วน Awesome Spyglass แล้วครับผมเอาไว้ส่องสัตว์แล้วครับผมเพื่อไม่เสียเวลาแล้วเริ่มกันเลยครับผมเงอแม่ท้องฟ้านี่มันช่างสวยงามเหลือเกิน โอ้ ให้ตายเถอะซาร่าไดโนเสาร์ โอ้ ว้าว เอ้ยกัมเบโอ้ย <laughs> ปาไม้ก่อนไปเปิดมาก็เอาเลยครับผม เฮ้ย มึงอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยรอกูก่อนนะ รอกูก่อน เฮ้ย ไป จู จู เฮ้ย เป็นอะไรกับกูเนี่ย สงสัยช่องนี้ดังเกินนะ ผมเป็นคนดังไง โอ้ย ฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มก่อน อัพเวลแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยวหาสัตว์คู่ใจก่อนนะ เฮ้ยเจเดอร์ เฮ้ย นายไม่ต้องกลัว เฮ้ย เฮ้ย นายไม่ต้องกลัวนะ เรามีเบอร์รี่แสนอร่อยมาให้นาย อุ้ย เต่า เต่า ต้นเกมอย่าไปซ่ากับเต่าครับ เต่าโคตรโหดเลย เอ๊ตั้งชื่อว่าอะไรดีๆโกคู โกคุย <laughs> นี่โกคูสวัสดีโกคู ลูกหัว เย้ โดโดโกคู นายจะเป็นเพื่อนร่วมชีวิตของเรานะ อยู่ให้รอดแล้วกัน ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน ต้นเกมเราอยู่กับโดโดคู่ใจของเราไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีโกคูแล้วผมอุ่นใจแล้วผมมีกำลังใจการใช้ชีวิตแล้ว โอ้ย เอ้ยโดโดจัดการโกคูจัดการ โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ อีไอหัวขโมย เฮ้ย เอามานี่ โอ้ย โดโดอย่าปิรันย่าลาย บอกไว้ก่อนเลยปิรันย่าต้นเกมโคตรโหดเลย แต่ช่วงต้นเกมอย่าไปซ่ากับปิรันย่ามากนะผม มันกัดเราตายมันตอดเราตายใช่ไหม มันปิรันย่าโคตรกวนตีนเลยแม่งคือมัน ยังไงอ่ะมันใกล้ตายมันก็ว่ายหนีพอแม่งไปฮิวเลือดมันก็กลับมาเป็น runner ปิรันย่า runner เกมนี้ อัพเลือดก่อนเลย โดโดนายหิวไหม ก็ มีเบอร์รี่อยู่ในตัวก็ไม่บอกไม่เป็นไรเราคนดีเว้ยเราไปแย่งอาหารจากสัตว์ เอา level up อะ โบล่าได้แล้วสวย แล้วก็ craft โบล่ามาจับสัตว์ตัวอะไรก็ได้สักหนึ่งตัวครับผม จับตัวอะไรดีนะ ดูแป๊บนึงนะ พาซอดอะ โอ้ยัง โอ้โหเวล38เลยเหรอ ตอนนี้ต้นเกมอย่าเพิ่งจับนกก่อนนะครับตอนนี้นกเป็นภาระครับผมเราคราฟที่ขี่ไม่ได้ครับผม ไปสักกระเบือได้ยังไง อะไรวะอ๋อนก จะยังไม่มี มา เอ้าโกคูอะ โกคู เฮ้ยมันแอบไปตรงนี้เนี่ย ไอ้โกคูไม่ เฮ้ย อัพเลยเอ้ยลืมบอกครับผมอัพค่าเดลเสาร์ให้น้ำหนักเยอะๆไปเลยครับผมขี้เกียจมาแบบ กดรัวๆครับผมมันเสียแบบเสียเวลาเสียเวลเดลเสาร์ด้วยส่วนพอยในการอัพ เฮ้ย โกคู นายอยากมีคู่เหรอ อยากมีไอ้โกคู โอ้ได้เลยโกคู หลับซะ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  โกคูหันหลังไปนี่มันภาพบาดตาบาดใจ ไปเลย ไอ้โกคูไม่ต้องมองเฮ้ย หันไป ไอ้โกคู ไปเลย เอ้ย ตั้งชื่อว่าอะไร จีจี้ จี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  เอ้ยจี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  โอ้ยหิวโกคูนี่เนื้อคู่นาย เป็นไงแจ่มเบ้อ เออดีดีดี เป็นเด็กดีนะโกคูเป็นเด็กดีนะจีจี้อย่าไปซนกับไดโนเสาร์ตัวอื่นนะ เอาเบอร์รี่มา ใจดีเลยแบ่งให้แบ่งให้ ไปไปไปพวกเราอยู่รอดไปด้วยกันจนจบเกมนะพวกเรา หวังว่าจะไม่เจอบาโยนิกตรงนี้นะเล่นหลายครั้งเจอบาโยนิกตรงนี้ จบเลยอ๋อไม่ชอบตกใจหมด ว่าชอบ จากแรกนี่เปล่า เอ้ยเออ เอ้ย ตั้งชื่อมาเลยฟาร์ม เอ้เรามีโตฟาร์มต้นเกมแล้วผม ไม่ได้กูดมาก ฟาร์มโอ้โห ชีวิตง่ายสะดวกขึ้นเยอะ โกคูจีจี้อย่ามาทางนี้ ตามมานี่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  มีแค่นายมาช็อปอยู่ตรงนั้นเลย มาตามมาโกคู ปามาช็อป มาชอบอย่าไปบอกโกคูเว้ยเจ้าฟาร์ม เออไม่มีใครเห็นหรอก มาทุกคนตามมาทุกคนตามมา เอ้ยมาชอบ Black มาชอบ เมลอันนี้เพศอะไร เจ้า ไม่เกย์มาชอบนายไม่เกย์ใช่ไหมนายไม่เกย์ใช่ไหม เออดีดีดี เออนายไม่เกย์ดีมาก เออเด็กดีว่ะเด็กดีเว้ย เลือดเยอะๆไปเลย โอ้ยหิว เราสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า มันอุดมสมบูรณ์ดี ป่าพวกเรานี่ถิ่นอาศัยของพวกเรา โบล่ามีแล้วอะไรมีแล้วยังไม่มี พาราซอป่ะ เราจะไปจับพาราซอกันนะผม แล้วก็อัพพวกไม้ในบ้านก่อน เตียงเริ่มมีแล้วแล้วก็ประตูไปพออีก ป่าโกคูอยู่ตรงนี้ก่อน มาชอบไม้ เออดีมาก เอามานี่ เอาใจดีหน่อยให้ได้ให้เบอร์รี่สีม่วงแสนอร่อยอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ เอาไปสัก ต้นเกมเราต้องประหยัดก่อน late game อยู่ให้ไม่อั้นเลย การสัก4x4กัน2x2นี่ เออ4x4บ้าเลย จีจี้อยู่ตรงนี้ก่อนนะเราทำเลสร้างบ้านก่อน ไม่เห็นตรงนี้เก่งครับ ไม่ได้ เราสร้างเลยแล้วกัน เก่งวะ เราทำเลสร้างบ้านนี่น่ารำคาญ ตรงนี้เป็นตรงหลังบ้านแล้วกันมันแบบฟาร์มเออโอเคไหมเราสร้างเลยแผ่นฟอร์ม ตรงนี้เป็นทำฟาร์มส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านแล้วกัน โอ้ยหิวน้ำเดี๋ยวกลับมาพวกเรา อ่ะพวกเรากลับมาแล้ว นกอะไรร้องวะ มาสร้างบ้านกัน เยอะ เนื้อน่าจะเยอะนะ โจมตี ไอ้มาจับไปไหนเอ้ย มาชอบ แม่งหอกหัก ทำไมโกคู เรียนของฉัน ตายซะ โอ้ย เนี่ย ฟาร์มซะ เออได้หนังก็ยังดีเออ มาตามมาพวกเรา แต่โกคูตอนนี้อยู่กับฟาร์มไปก่อน ตอนนี้ขอสร้างบ้านก่อน ให้ตายเถอะโรแลก ต้นไม้หายไปไหนหมด ฉันขอโทษโรแลกฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่บ้านเป็นสิ่งสำคัญ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันขอโทษโรแลก ฉันต้องการบ้านอยู่ ถ้าไม่มีบ้านฉันก็ตายแล้ว เฮ้ย แต่ part นี้เราจะสร้างบ้านก่อนแล้วกัน โอ้เชิดกูขอโทษโรแลกมันต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่หว่า เอาล่ะตอนนี้รู้เราก็เสร็จแล้วนะเพิ่มเติมคือมีนกเพชรราดอนโผล่มานะ ก็มันมาแบบมันยืนอยู่ตรงนี้ในบ้านของผมเนี่ยมันบุกรุกบ้านผมก็จับแม่งเลย ไม่ต้องแจ้งตำรวจกูจับเองกูจับ <laughs> แล้วก็โกคูแบบจีตี้อยู่ในนี้แล้วนะโอ เค ไอ้ก็อยากจะบอกเลยว่าตอนที่ไอ้ตัวนี้หลับเนี่ย ไอ้โกคูจีตี้โคตรเปรี้ยวเลยไม่จิกเขาโอ้โหจิกเขาเฉยเลยเกือบตายตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย จะศัตรูตัวแรกของเราครับศัตรูตัวแรกศัตรูตัวแรกศัตรูตัวแรก หนีไปไหนหนีไปไหน ว่าตัวอะไรอ๋อช้างตัวเมื่อกี้อ๋อ โอเค ตอนนี้เป็นปัญหาเนื้อบทนะครับผม ยิงตัวนี้ก่อน ให้จับสัตว์ก่อนนะครับผม สัตว์กินเนื้อตัวแรกของเราในวันนี้ เฮ้ยพาราโซ อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆเอ้าเฮ้ย โอ้จะตื่นอะไรตรงนี้นี่ ตั้งชื่อเลย Wake up โอ้โหแล้วมาตื่นถูกจังหวะมากเลยนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีพาราซอสองตัวตรงนี้ครับ เอาจอสีส้มดีกว่า ไอ้ตัวพี่เวลดีกว่า เวล68เวล36เอาตัวนี้เลย ก็ครกหายเอานี้ก็ได้ เอาสักกระเบือนี่ดีกว่า ตบเลยตบหัวเลย เฮ้ยชิบหาย แย่แล้วหนีไม่ได้ โอ้เสียเที่ยวเลย อยู่นี่อยู่นี่ ไหนไปไหนไปไหน ไปไหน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  ตบหัวเลย อย่าอย่าอย่า ไม่เอา อย่าไดโนโฟอย่าฉันรู้แกคิดเลย แต่อย่าทำนะ อ๋อนก เราจะไปพานาขี่แล้วผม เต่ามันอึดอย่าไปสู้มันเลย อยู่ตรงนี้ก่อนนะขอฟาร์มก่อน เอ้ย ตื่นแล้ว มาพวกกลับบ้านกัน เฮ้ยเจ้าพาราซอ ขอฆ่าก่อนไหมเจ้าเนื้อ โปล่ามาเลย มาพวกไปหาพาราซอตรงนั้น อึ๊บออปปี้ปลากัวปลากัว มานี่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 พวกเรา เนื้อเยอะดีนะ โจมตี โอ้หอกหัก หลับ ไดโฟจัดการ ดีมาก เอาเดี๋ยวมา เย้ เจอเนื้ออีกแล้ว เจ้าลอยเลย เวลเท่าไหร่ดี26จัดการ เอาเลยเดโฟดื่มด่ำเต็มที่ เชิญดื่มด่ำเลย งั้นเรากลับบ้านกันนะ เราเอาลูกของเราไปเก็บที่บ้านกัน เฮ้ย <laughs> หมอช็อปตกใจเลย นี่มานี่มานี่หมอช็อปดูนี่เราเจออะไรเจอเพื่อนใหม่ เอาล่ะพวกเรายินดีต้อนรับสู่พอโทมา นี่บ้านของพวกเราเว้ย ต่อไปนี้เราจะอาศัยที่นี่ไง หยุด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  มา ดูที่มีเนื้อเน่าเท่าไหร่ ไม่มีวะ เอ้ย แกเป็นเพศอะไรกับอะเพศเมีย มันต้องหาเพศผู้ให้มัน ต้องเป็นเพศอะไร เมลเวล7ไป เฮ้ยแมวดีกว่า เจ้าเป็นเพศอะไร ช่างแม่งกูจับตัวนี้เลย แล้วกูจะ craft ทำไมเนี่ยแล้วกูจะ craft เรา เอานี่ไปกิน วิ่งไหมหนีไหมเอ้ย runner โอ้ โอ้ยโอ้ runner จอกเอ้ย ไปนู่นเลย ขออนุญาตนะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ใครที่อยากดูต่อก็รอ part 2ได้เลยครับผมผมอัดคลิปแน่นอนครับไม่บิดนะผมไม่บิด แล้วก็ ลาก่อนนะทุกคน เจอกัน part 2